สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นคือเก่าเนาะครับมื้อนี้ที่พาท่านผู้ชม มาชมการเก็บรายละเอียดของพญานาคน้อยเนาะไม้กันเฒ่าปู่ขาวของเฮาเนาะ ปั้นปู่ขาวไป ไว้ที่ศาลที่หอห้องอยู่ดอนตะปูบ้านบะเหย้าเนาะครับ คือปู่ขาว ปั้นแล้วเพิ่นก็สิมาแก้วเนาะบ้านบะเหย้า ตำบลบะเหย้าอำเภอวังสามหมอเนาะ คือปั้นพญานาคสามเศียรแล้วก็ได้มาตกแต่งองค์ปู่ให้บ้านบะเหย้าเนาะครับ ส้มเก็บร่างการเก็บรายละเอียดของพญานาคน้อยนำกันครับ ครับใส่ลูกตาเนาะ เหลือแต่เกล็ดครับเหลือเกล็ดเก็บรายละเอียดของ พญานาคก็เหลือแต่เกล็ดเนาะ เหลือแต่เกล็ด ครับมาส้มการเก็บรายละเอียดนะครับ ผมใส่ปูนน้ำยาเนาะครับ ปูนที่ใส่น้ำยาเนียง ให้เข้ากันเนาะให้เหนียว ปูนผสมน้ำยากันซึมครับ ผสมให้เหนียว ที่ได้ทาสีมือนี่ครับ เก็บรายละเอียดของปู่นาคน้อยนี่ก็คือ ที่ได้ขัดทาสี อีกบ่โดนครับคงจะได้เห็นสมหน้าของ ปู่ขาว เป็นสีเนื้อเนาะที่ได้แต่งเป็นสีเนื้อ ครับการเก็บรายละเอียดของ เกล็ดทองพญานาค เกล็ดทองพญานาคแล้วก็คือ เก็บเป็นเกล็ดน้อยขึ้นไปเรื่อยเนาะครับเกล็ดน้อยก็ ติดขึ้นไปเรื่อย ติดขึ้นไปเรื่อยครับเกล็ดน้อยเกล็ดทองแล้วครับ ช่วงนี้กำลังติดเกล็ดทองไปเรื่อย ครับเมื่อคืนนี่ก็ขอตัวเด็ดตัวดีน้ำเพิ่นเนาะ ขอตัวเด็ดตัวดีน้ำหลวงปู่ หลวงปู่เพิ่นก็ แต่แอดเห็นฝันเห็นผู้เฒ่า เอาสอบปลาถงปลาถงมีแต่ถงใหญ่ๆ สอบปุ๋ยหั่นล่ะถงปลาเนาะ เอามาให้สามถง แอดก็แบกไปบ่หมดเนาะครับเลยเอิ้นหมู่มาแบกซอย ถงปลาแอด ตีเป็น 8เนาะครับปลาเป็น8เนาะ3ถงนี่ก็ย่านเป็น8338อยู่เนาะครับเนาะ แอดตีเป็น8338แต่ท่านผู้ชมนี่ตีเป็นตัวใดก็ ให้พิจารณาเนาะครับเนาะแอดมาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ แอดมาบอกเพื่อเป็นแนวทาง ว่าฝันเมื่อคืนนี่ ขอหลวงปู่เนาะเพิ่นก็เลย คือเพิ่นที่ให้โชคให้ลาภบอกเพิ่นให้ ถงปลา3ถงใหญ่เนาะครับแบกก็บ่ขึ้น3ถง ได้เอิ้นหมู่มาแบกซอยเนาะ3ถง แอดก็เลยคิดว่าตีเป็น38เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมตีเอานะครับเด้อ ถงปลา3ถง ที่ถ้าถงใหญ่ๆ ที่ผู้เฒ่าเอามาให้เนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าเอามาให้แล้วก็เลยแบก ไปไว้ห้อมไม้ คือถงปลานั่นกองอยู่ห้อมไม้เนาะ แต่ให้เพิ่นว่าให้แบกเอา แอดก็แบกเอาบ่ได้3ถงเลยบอกหมู่แบกซอยเนาะ แอดก็เลยหัวเมียกันมาก็เลยว่า คือเพิ่นสิให้โชคบ่ ถงปลาใหญ่ถงปลา3ถง แอดก็เลยตีเป็น8338เนาะครับเนาะมาลองลุ้นนำกันเนาะครับงวดนี้ล่ะวันที่1กุมภาเนาะลองลุ้นนำกันเบิ่ง ว่าเทียเป็นจังบุญเนาะ ว่าเทียเพิ่นมาให้โชคอีหลี เพิ่นขึ้นมานำแม่เทพเมื่อวานนี่ว่าเทียเพิ่นบ่ทันได้กลับลงเมีย คืออยู่พุ่นก็บ่มีร่างอาศัยเนาะครับร่างคือ ซุ่มขี้ยาคือคนบ่ดีเนาะที่ไปทุบ อยู่ในดอนตะปูแตกแล้วเพิ่นก็เลยอยากได้รูปร่างใหม่ ก็เลยได้ปั้นให้ใหม่ครับ ปั้นบาดนี้ก็เป็นปูขาวเนาะครับ เสื้อผ้าเพิ่นก็เป็นชุดขาวหมด สีก็เป็นสีเนื้อเนาะครับ แต่ก่อนนี่ สีดำหมดตัวครับแต่ก่อนครับ เพิ่นเป็นปูดำ ปั้นหานี่ก็ที่เฮ็ดเป็นปูขาวเนาะ ที่เฮ็ดเป็นปูขาว ต้องใส่น้ำยา ที่เลี้ยงเนี่ยเอามาแลดไว้ก่อนเอามา ติดไว้ก่อนนะครับ น้ำยามาติดไว้ก่อน ติดแล้วก็เอาตัวที่เฮาล่อไว้ เอามาติดให้เป็นเกล็ดทองเนาะครับ ติดเป็นเกล็ดทอง เกล็ดทองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ที่เฮ็ดเกล็ดตามขางเนาะครับ เฮ็ดเป็นเกล็ดตามขาง พญานาคน้อยมือนี่ก็คงที่แล้วเนาะครับ แล้วก็ที่ได้ทา ขัดทาสี หากเจ้าภาพเพิ่นเอาสีขึ้นมาให้เนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ ก็คงที่เป็น83เนาะ แอดฝันว่ามีผู้เฒ่าเอาปลามาให้3ถุงใหญ่ๆเอากองไว้ห่มจิกว่าซั่นห่มจิกอยู่ในไห้คือจังไห้แอดก็ เก่าๆแหละครับไห้ เอามากองไว้ห่มจิกแอดก็เลยว่าไปแบกเอาแบกบ่ขึ้น3ถุงใหญ่ๆเนาะสอบปุ๋ย ใหญ่ๆแอดก็แบกบ่ขึ้นแล้วเอิ้นหมู่มาเอาซอยเนาะ แอดมาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ บอกเพื่อเป็นแนวทาง มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันงวดนี้ครับ มาเทียบเป็นยังบุญอีกเนาะมาเทียบกันว่าให้โชค แต่คัดเมื่อวานนี่ก็ได้79กับ27เนาะครับเนาะ แต่เลขหนึ่งอยู่กลางอาจจะเอาใส่เลข9ก็ได้ครับ791ก็ได้เนาะ เลข3ว่าเลขหนึ่งนี่มันติไปอยู่มุมใดก็ได้เนาะครับเนาะ3ตัวเนาะ ที่ไปอยู่น้ำ271อาจจะเป็นไปได้ก็บ่แน่เนาะครับเนาะ หรือ791ก็ได้เนาะครับเนาะแต่ท่านผู้ชมที่เอาจับใส่กันเด้อครับเด้อ แต่เลขหนึ่งมันอยู่กลาง เลขหนึ่งอยู่กลางบ่ทันได้หนีเทื่อยังเห็นอยู่ครับ กระดาษทรายขัดยังทันได้ออกอยู่ ปั้นพญานาคสามเศียรแล้วก็ ปั้นปู่แล้วที่ได้ลงไปบ้านน้อยน้ำดูนต่อครับ ไปปั้นหลวงปู่ เทพอุดรอยู่ในใต้ถ้ำเนาะถ้ำจำลอง พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกอยู่เทิงหลังถ้ำจำลองเนาะ เดี๋ยวแอดที่ได้ไป ปั้นไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีก คอยกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับที่ได้พาท่านผู้ชม ชมในด้านฝีมือของแอด ปั้นไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะปั้นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ ปั้นสิ่งใดอย่างหนึ่งก็ที่ได้เอามาถ่าย คลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกันในคลิปเนาะ ฝีมือด้านฝีมือเนาะ กดไลค์กดแชร์ซอยเด้อครับเด้อ ช่องสังวาลงานปั้นกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับ ครับติดไปเรื่อยเนาะ ใส่น้ำยาที่เมียง อยากนะครับเนาะได้ยินเสียงโทรศัพท์ครับโทรศัพท์นิดนึงนะครับ ฮัลโหล แม่เทพเพิ่นเอารายละเอียดของซื้อสีให้แล้วบ่ครับ ผมว่าอยากได้ทาได้มื้อนี้ได้บ่นี่ <laughs> มื้อนี้คือเฮ็ดพญานาคน้อยแล้วนะ แล้วก็สิขัดทาเลยนะ ผมก็เขียวลงไปบ้านน้อยนาดูนคือกัน <laughs> เอารถมาแก้วเด้อ รถกระเช้ามายกเอานำ <laughs> ของใหญ่อยู่ เฮ็ดให้ใหญ่ว่าแม่นสิบ่ใหญ่ ที่แรกนั่นเฮ็ดเป็นโครง บัดเฮ็ดแล้วก็ยังใหญ่ บ่คิดพ้อไว้กลางเดิ่นแหม บ่คิดพ้อว่านั่น แล้วมาไว้ในใต้สังกะสี เวลานั้นก็จั่งสูดออกมาก็ได้อยู่ดอกว่า สูดออกมา ครับ เอาขึ้นมาให้มื้อนี้ได้บ่ครับนี่ ครับ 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 ตอนใดก็ได้ครับ ขอแต่ว่าให้มื้อนี้ <laughs> กำลังเก็บรายละเอียดของพญานาคน้อย <laughs> เอาแค่นี้เนาะครับเนาะ ซั่นเนาะ ครับ สวัสดีครับ ครับ คือผู้ใหญ่บ้านบ้านบะยาวเนาะ เพิ่นตีก็บอกรายละเอียดไปกับแม่เทพเพิ่นละว่าให้เอาสีมาให้ เขียนรายละเอียดไป แต่มื้อนี้แอดก็อยาก ย้านเพิ่นลืมเนาะ ย้านเพิ่นลืมก็เลยย้ำอีก ย้ำไปหาผู้ใหญ่บ้านบ้านบะยาว ให้ซื้อสีมาให้ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ผู้ที่เข้ามาชมในคลิปของแอดเนาะ เพราะว่าแอดก็ปั้นปู่ตา สมหน้าปู่ตาเนาะ ปู่ขาว เพิ่นว่าปู่ขาว ที่ทาสีขาวครับ หน้าตาก็สิเป็นสีเนื้อ สีเนื้อ แต่งสีเนื้อ ผมดำเนาะ นี่ครับพญานาค พญานาคครับ พญานาค มีเพดานพร้อมครับทางใน พญานาค ทาสีแล้วครับ จึงถึงงาม พญานาคน้อยครับ แผงหลังวิจิตรอ่อนช้อยครับ สวยงาม ครับ เพิ่นนั่งขัดสมาธิเนาะ เพิ่นนั่งขัดสมาธิ ครับ ถ้าหากสนใจติดต่อแอดได้เด้อครับเด้อ ปั้นได้ทุกอย่างเนาะ เบอร์โทรก็ 0991239860 เนาะครับ ยังเก็บรายละเอียดทันได้แล้วอยู่ครับ ช่วงนี้ก็สิมีแข้วปาก คือฟัน คือริมฝีปากก็สิออกมาอีกเนาะ ด้านนี้ก็ยังทันได้มี ด้านใต้นี่ยังทันได้มี เกล็ดก็สิมาอีก เกล็ดตามข้างเนาะ เฮ็ดเกล็ดท้องแล้วก็สิได้เฮ็ดเกล็ดข้างเนาะครับเนาะ นี่ครับเกล็ดท้องเนาะ เกล็ดทอง ด้านนี้ลงมาที่เฮ็ดกลมเลยครับ เฮ็ดกลมไปคล้ายๆ คือไม้ยูงไม้ดู่ ที่เฮ็ดกลมเนาะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ปราศจากโรคโควิดเนาะครับเนาะ ร่ำๆ รวยๆ ถืกเลขถืกหวย วันที่ 1 กุมภานี่แหละเนาะ คือเมื่อคืนนี่ก็แอดก็ฝันได้ว่าผู้เฒ่าสอบปลา ถงปลาสอบบักใหญ่เนาะครับ สามสอบปุ๋ยมาให้แอดก็แบกบ่ได้ แอดก็เลยคิดว่าสามถงนี่คงสิเป็น 38 เนาะ ปลาก็คงสิเป็น 8 เนาะ แต่ผู้เฒ่าเอามาให้ครับ ตีเป็นตัวใดก็ให้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะครับเนาะ ให้ตีเอาเนาะ คันบ่นั่นก็ 389 หรือตีเอา 839 ก็แล้วแต่ติกลับเนาะครับเนาะ บอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ ร่ำๆ รวยๆ กันเนาะ งวดนี้เนาะ